เราจะพูด
โอเค
หนึ่งสองสามบอกเลยนะคะ
หนึ่งสองสาม
ค่ะสวัสดีค่ะอาหารเรามาแล้วนะคะ
เพราะว่าสูตรเก่ามันมีไข่มัน Yes, good.
ค่ะ
That's good. Thank you.
นี่จะเป็นน้ำซุปนะคะกำลังตักให้พี่
อืม
อืม
เนาะ
นี่วันซ้
อืมอืมครับผม
อร่อยมากค่ะ เป็นซีฟู้ดนะคะ น้ำซุปของเกาหลี
เดี๋ยวย้ายไปอยู่เกาหลี
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าจะไปผ่าตัดความสวยงามที่เกาหลีแล้ว
โอ้
ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวชวนพี่ขาวไปด้วย
อืมบ่เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เดี๋ยว เดี๋ยวเมียซีฟู้ดให้พี่ขาวก่อน
บ่เป็นหยัง พี่ไม่เอาปูนะพี่ไม่เอาปู
พี่ให้พี่เขาต่อ พี่พี่เอาเอาปูไปค่ะ
อืม thank you
เอาปูไปค่ะ
Thank you ครับ
เอานี้ของคุณแฟน
อืม
นี่ของโซจูเราใช่ปะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยไหมคุณแฟน
ยังชิมอยู่
อร่อยไหม
ยังชิมอยู่ยังชิมอยู่
นี่
อร่อยไหมคะ
ยังชิมอยู่ยังไม่รู้เลย
น้องคนสวยอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะหนูชอบมากเลยขอบคุณนะคะ
อืม
ที่พาหนูมาทาน อาหารเกาหลีนะคะ นี่เจอหอยแล้วเอาหนูให้พี่
โอ้ขอบคุณครับพอแล้วครับ
พี่ชอบพี่ต้องการหอย
ครับครับชอบ
นี่นี่ค่ะ แล้วหนูเอาปูให้อีก
ชอบสุดชีวิต
ชอบสุดชีวิต <laughs> นี่ค่ะ มาทานนะคะนี่น้ำซุป
อืม
เดี๋ยวเรารีวิวน้ำซุปให้ดูนะคะว่าอร่อยไหมร้อนๆนะคะลิ้นพองแน่เลยน้ำซุปซีฟู้ดนะคะ
อ
อืมื
ม
โอ้ย
อร่อยอะค่ะ ออกเปรี้ยวๆแบบ
ร้านนี้อร่อยมากเลยร้านนี้
แล้วก็นัว
ได้กลิ่นน้ำพริกของเกาหลีอะ
อือหือ
สลันเฮโยค่ะ
สลัดเฮโย
เดี๋ยวย้ายไปอยู่เกาหลี
อันนี้ของของอะไรนะน้อง
ค่ะร้อนๆที่อร่อยมากเลยอะ
อร่อยทุกอย่างเลยอะ
เดี๋ยวให้พันยาไปเรียนเกาหลียังทำครบ
ไม่เค็ม กิมจิค่ะเดี๋ยวเรารีวิวกิมจิให้ดู
อ่าฮะ
อื
อืม
ม
อร่อย
เหมือนเราทำเลยแน่ๆกี่โม <laughs> ไม่เคยทำ